ถ้าโยมกระชอนไม่เคยฝึกจิตฝึกสมาธิโยมกระชอนจะทำยังไง เมื่อมันปวดมันก็ทุรนทุรายโยมเห็นคนก่อนตายก็ทุรนทุรายไหมเขาสะบัดซ้ายสะบัดขวาฟาดกับเตียงเห็นไหมนั่นแหละเขาเจ็บนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บไปนึกว่าอะไรมาสิงมาแฝงไม่ใช่เจ็บมันไม่รู้จะทำยังไงบางทีต้องเอามือเนี่ยรัดกับไอ้ขอบเตียงเคยเห็นไหมนั่นแหละนะโยมนะเพราะความทรมานมันเกิดขึ้นไง ความทรมานมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ระงับไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรมันก็จะเข้าเวลานั้นพอดีนะ แต่ถ้าเรามีการฝึกสมาธิไว้ก่อนจะเมื่อจิตเราเป็นสมาธิมันก็ปล่อยวางกาย พอกายกับจิตมันต่างกันมันแยกออกจากกันนะความทรมานของกายมันก็ไม่ส่งผลให้จิตต้องทรมานไปด้วยอาจจะมีอาการกระสับกระส่ายเจ็บปวดบ้างแต่ใจสบายเมื่อใจสบายละออกจากสังขารร่างกายนี้ก็ไปพระนิพพาน ฉะนั้นสำคัญที่สุดก็ตั้งใจไว้ทุกวี่ทุกวันเลยว่า ทุกบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตถึงวันนี้ที่เป็นคุณงามความดีทั้งหมดข้าพเจ้าทำเพื่อมรรคผลพระนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ ลัดเอาเลยกันแล้วกันนะถ้าตั้งใจเพื่อพระนิพพานก็ ตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนเนี่ยก่อนจะภาวนาอะไรต่อไปก็ให้ว่านิพพานสุขังนิพพานสุขังนิพพานสุขัง สิบจบยี่สิบจบอย่างนี้ นิพพานสุขังนิพพานสุขัง เนี่ยภาวนานี่ นิพพานังสุขังนิพพานังสุขังก็ได้ นิพพานสุขังก็ได้เนี่ยเป็นคาถาพระนิพพานทำให้ใจรักซึ่งพระนิพพานตลอดเวลา เดินไปเดินมาก็นิพพานสุขังนิพพานสุขังนิพพานสุขังนิพพานังสุขังนิพพานังสุขังได้สองบท ก็ภาวนาไป อ่าแต่แล้วว่าเรายังทำชีวิตในครอบครัวอยู่ต่อไปก็อยากให้ชีวิตคล่องตัวก็ภาวนาคาถาเงินล้านต่อไป ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบใจนะ เวลามันเกิดทุกข์เกิดโศกเกิดเจ็บเกิดป่วยก็ใช้ร่างกายเป็นครูใหญ่เลย ใครร่างกายเราเป็นครูใหญ่เนี่ยโอ้ยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดให้ข้าพเจ้าเห็นชัดเจนกับตัวข้าพเจ้าเองแล้วสาธุเนี่ยนะนี่คิดอย่างนี้นะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องเกิดแล้วก็ต้องแก่แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายแล้วอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นต้นเอาถึงขั้นตอนการเจ็บแล้วนี่มันก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือตายจากโลกนี้ไปแล้วเป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องบอกแล้วนะโยมนะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นก็ต้องรีบตักตวงความดีแล้วความดีอะไรมาถึงเราเอาได้เอาทำได้ทำเสียสละได้เสียสละนะทุกอย่างที่เป็นคุณงามความดีไฟฟ้าไว้เลย ไม่รู้จะทำอะไรก็ภาวนาพุทโธไป พุทโธธัมโมสังโฆธรรมภาวนานะมะปะทะภาวนาสัมมารังภาวนานิพพานสุขังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะภาวนาพุทธคุณก็ได้